โนะขอนำเสนอให้ท่านได้รับชมกับบ้านสวนรถสุดๆค่ะ แปลงนี้นะคะ ปรับลดราคามาเยอะมากเลยนะคะทุกท่าน เป็นบ้านสวนนะคะ เนื้อที่ขนาด สาม ไร่ค่ะ จากเดิมเคยขายอยู่ที่ เก้าล้านห้าแสนบาท แต่ตอนนี้ไม่ขายราคานี้นะคะ ปรับลดราคาค่ะ ลดเหลือ หก ล้านบาท ราคานี้ยกแปลงนะคะ ณ ปัจจุบัน เป็นที่ดินด้านหน้าติดถนนลาดยางค่ะ ด้านหลังเป็นสวนผลไม้นะคะ มีผลไม้ที่สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้แล้วด้วยค่ะ มีทั้งต้นทุเรียน มังคุด ลองกอง และส้มโอด้วยนะคะ ที่ดินห่างอ่างเก็บน้ำห้วยปือ สี่ร้อย เมตร ตั้งอยู่ที่ตำบลเขาพระ อำเภอเมือง จังหวัดนครนายกค่ะ เหมาะสำหรับการทำบ้านสวน ทำบ้านพักตากอากาศนะคะ สนใจแปลงนี้ หก ล้านบาทค่ะ บ้านพร้อมที่ดิน สาม ไร่ สนใจนัดชมพื้นที่ก่อนนะคะ ติดต่อคุยรายละเอียดหรือนัดชมแปลงจริง ติดต่อตามเบอร์โทรใต้คลิปเลยค่ะ แอดมินเพียงใส่รายละเอียด และแนะนำให้ท่านได้รับชมเท่านั้นนะคะ สวัสดีค่ะ